พอกดลิงก์ปุ๊บ หน้าตาก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแล้วเราก็กดดาวน์โหลด อันไหนก็ได้ แอปนี้จะรองรับแค่ระบบ Android เท่านั้นนะคะ iOS ยังไม่รองรับนะคะพอกดแล้วก็ไม่สามารถดาวน์โหลดใน App Store ได้นะคะ ต้องกดลิงก์ดาวน์โหลดเท่านั้นค่ะ พอกด ลิงก์ ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ แอปก็จะขึ้นมาหน้าตา เป็นแบบนี้ แบบเหมือนในวงกลมนะคะ ค่ะ พอกดเข้าไปในแอปปุ๊บแอปก็จะขึ้นมา แบบนี้ให้เราลงทะเบียน วิธีลงทะเบียนเราก็พิมพ์เป็นชื่อเล่นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็เบอร์ที่เราใช้ประจำนะ ย้ำว่าเป็นเบอร์ที่เราใช้ประจำ เพราะว่าแอปนี้มันสร้างรายได้ได้ให้เราได้ตลอดชีพจนกว่าแอปจะบินเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ กดรับ ช่องที่ 3 เนี่ย กดรับ รหัส SMS มันจะส่งไปที่เบอร์ของเราที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ กดรับนี้ก่อน แล้วก็พอกดรับใส่รหัสนี้เสร็จปุ๊บก็ ตั้งรหัสผ่านนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นตัวเลขนะคะ พอเรียบร้อยปุ๊บก็กดลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนเรียบร้อยก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ หน้านี้เลยเห็นไหม หน้าแรก เราก็จะกดไปที่หน้าหลักก่อนนะคะ หน้าหลักก็จะขึ้นวัวนะคะ วัวเนี่ยก็คือตัวที่เราจะต้อง ใช้ในการ รับเลี้ยงนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเรานะคะ คือง่ายๆเลย สำหรับ user ที่ลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยจะได้รับฟรีนะคะ 76 บาท คือ 2 วัน ตกวันละ 38 บาทนะคะ ตกวันละ 38 บาท ก็คือ 2 วันแล้ววัวตัวนี้ก็จะหายไปนะคะ กดรับฟรีเลยนะคะ ฟรีก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วก็เราก็กดไปที่ การรับเลี้ยงนะคะ พอกดไปที่การรับเลี้ยงก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ รับชำระเงินนะคะ 0 บาท แล้วก็กดยืนยันนะคะ ยืนยันเรียบร้อย ก็จะขึ้นหน้านี้ ชำระเงินสำเร็จปุ๊บกดตกลงเราก็จะได้วัวตัวนี้มาทันทีเลยนะคะ นี่วัวตัวนี้ก็จะขึ้น ให้รายได้เรา 38 บาทต่อวันนะคะ วิธีการรับก็จะมันจะขึ้นมาที่หน้าหลัก แล้วเราก็กดรับได้ตลอดเวลาเลย วิธีก็กดรับเงินนะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดรับ อันนี้เราซื้อวัวนะ เราซื้อวัว ส่วนวัวที่เห็นไหมคะ วัวที่เราได้ฟรีอ่ะ คือวัวที่เราได้ไปได้ฟรีไปนะคะ 2 วันเนี่ย คือถ้าเกิดมันครบ2 วันมันก็จะหายไป ส่วนนี้ก็คือจะสอนวิธีการกดรับก็คือกดคำว่าได้รับ เงินก็จะเข้ามา กดคำว่าได้รับ นี่ เงินก็จะเข้ามา เรามีวัวทั้งหมด2ตัว 2สายพันธุ์ค่ะ เรียกว่า2สายพันธุ์ ตอนนี้วัวมันขึ้นมา เพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ สายพันธุ์ที่4 สร้างรายได้ให้412 บาทเลย แต่ยังไม่เปิดให้ซื้อนะคะ ขึ้นว่าขายหมดแล้ว ส่วนตัวที่สร้างรายได้ 98 บาทต่อวันเนี่ย ก็เหมือนกันเราซื้อไม่ทัน เพราะว่าเราก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะคะ เราซื้อได้แค่2ตัวคือ สายพันธุ์ที่1กับสายพันธุ์ที่2ที่เราซื้อได้ ซื้อได้อย่างละตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวรอมันเปิดก็จะซื้อเหมือนกัน คือย้ำนะคะว่าการลงทุนอ่ะ มันก็เป็นความเสี่ยง แต่ก็มันสร้างรายได้จริงๆ เพราะว่าเราทำการถอนเงินมาแล้ว ก็จะมีเราก็ไปทำความรู้จักกับแอปก่อนแล้วกัน ไปที่ทีมงานของฉันเนี่ย มันก็จะแจ้งว่าเราได้รายได้จากทีมงาน มีใครบ้าง มีสมาชิกทั้งหมดกี่คน ส่วนนี้ก็จะเป็นความน่าเชื่อถือนะคะ ไปตรงที่วิดีโอก็จะเป็นความน่าเชื่อถือของแอปนะคะ หรือว่าจะมาดูที่หน้าแรกก็ได้ หน้าแรกเนี่ยตรงสี่เหลี่ยม ก็จะบอกว่านี่ก็คือแนะนำอะไรเงี้ย จะมีประวัติของฟาร์ม แล้วก็มีหลายอย่าง มีการเชิญเพื่อน แล้วก็สามารถทำให้เราสร้างรายได้ได้นะคะ ไปที่วัวของฉัน ส่วนไปที่วัวของฉันก็จะว่าเรามีวัวกี่ตัว ที่เราซื้อไปแล้ว แล้วก็เราลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เรามีรายได้วันละ 65 บาท ก็จะสรุปให้เรา ไปที่ชั้นนะคะ ไปที่ชั้นก็คือเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นยอดเงินทั้งหมดที่เราได้นะคะ วิธีเราเดี๋ยวเราไปที่วิธีการเติมเงินก่อนนะคะ การเติมเงินเนี่ยง่ายมากค่ะ กดไปที่เติมเงินนะคะ ถ้า user ที่เปิดครั้งแรกแนะนำเป็น 320 คือขั้นต่ำก่อนนะคะ เติมเข้าไป พอกดเติมปุ๊บ กดคำว่าส่งค่ะ กดคำว่าส่งแล้วแตะไปที่ช่องที่1ก็ได้นะคะ สแกน QR code จ่ายที่1นี่ มันก็จะขึ้นเด้งเป็น QR code แล้วก็พร้อมจำนวนเงิน ถ้าใครที่ใช้มือถืออยู่ในแอปกับ Banking ที่เราใช้อยู่เนี่ย เราก็แตะไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็แตะที่ด้านซ้ายมือตรงช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ มันจะกดดาวน์โหลด QR code ตัวนี้ไว้ให้นะคะ แต่ถ้าเรากดดาวน์โหลดปุ๊บแล้วเรากด ฝั่งขวามือ แปลว่ากดยกเลิกนะคะ โอเค ง่ายๆค่ะ แค่ใช้ ของเพื่อนหรือของธนาคารไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องตรงกับชื่อเราก็ได้ในการเติมเงินนะคะ แค่สแกน QR code เงินก็จะเข้าไปที่บัญชีของเราเลย เพราะว่า QR code เนี้ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วมันก็จะเป็นของแต่ละ Account แต่ละ บิลที่เราจะเติมไป มันจะไม่ไปเข้าของ ชื่อเพื่อนที่โอนเงินให้เราอะไรอย่างนี้หรอกนะคะ คงเข้าใจนะ อธิบายเข้าใจอยู่ ค่ะกดกลับค่ะ ทำให้ดูว่ามันเติมง่าย ก็ประมาณ ไม่ถึง1นาทีเงินก็จะเข้ามาในระบบ แต่นี้ ก็จะทำการถอนเงินให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะคะว่ามันถอนได้จริงๆ ถอนเงินเนี่ย แนะนำคือแบบว่าถอนเยอะๆ ถอนให้เงินมันเยอะก่อนแล้วค่อยถอนนะคะ เพราะว่า การถอนเงินเนี่ยเขาหักค่าบริการประมาณ ร้อยละ9 บาทนะคะ ทำการถอนเงินให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่ามันถอนได้จริงๆ เดี๋ยวเราจะถอนทั้งหมดเลย เอาเป็น ไม่ทั้งหมดละกัน เป็น 780 ละกัน เพราะว่าเผื่อหักค่า บริการด้วย ก็จะใส่เป็น เบอร์โทรนะคะ แต่ก็เราก็จะปิดไว้ไม่ให้เพื่อนๆเห็นเบอร์โทร เพราะว่า กลัวเพื่อนๆโทรมาหา <laughs> ถ้ามีอะไรติดต่อได้ทางเพจได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็พิมพ์ชื่อ ส่วนชื่อเราก็จะ ปิดเหมือนกัน ก็จะเซ็นเซอร์ไว้ไม่ให้เพื่อนๆเห็น ใส่ชื่อนี่คือต้องพิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ พิมพ์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ ช่องต่อไปก็ใส่เป็นอีเมลนะคะ ก็ช่องต่อไปก็เลือกเป็น ธนาคารนะคะ พยายามกรอกให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กดเห็นไหมคะ ก็คือจะบอกอยู่ว่าการถอนเงินจะหัก 9% ของค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็แอปใบเสร็จ กดถอนเงินเลย บอกว่าข้อมูลล้มเหลว ไม่ล้มเหลวนะคะ ได้แล้ว เห็นไหมคะ ถ้าเรากดถอนเงินก็มันก็จะแจ้งรายละเอียดว่าเนี่ยหักไป 70 บาทนะ จะได้เท่านี้เท่านี้ เราก็จะกดส่ง SMS ไปที่เบอร์ แต่เราจะเซ็นเซอร์เบอร์ไว้นะคะ นี่แล้วก็ใส่ไป อย่าลืมรหัสถอนเงินนะคะ ที่เราตั้งไว้ รหัสถอนเงินที่ตั้งไว้ครั้งแรก อ๋อ เราถอนไปแล้ว เราก็ลืมบอกว่า เราต้องตั้งรหัสถอนเงินเป็นตัวเลขทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ตั้งเป็นแบบว่าให้เราจำได้ มันรหัสจะไม่เหมือนกับรหัสการลงทะเบียนครั้งแรกนะ โอเค ก็จะขึ้นแบบนี้แตะอีกครั้งหนึ่ง เรากดถอนเงินได้ ไม่เกิน 30 นาทีเงินก็จะเข้ามาในบัญชีเราเลย ทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ถอนได้จริงๆ กดรับ กดสามารถกดรับได้ตลอด ถ้าเพื่อนๆข้องใจหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลนะคะ สามารถกดลิงก์ทักมาในเพจได้นะคะ เราจะให้คำปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะ คือเรามีกลุ่มไลน์ของแอปนี้เลย คือสำหรับการเล่นเลยนะคะ ว่าอัปเดตว่าทำยังไง ถอนเงินยังไง ทำยังไงอะไรอย่างนี้ คือสามารถตามได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจแอปนี้ก็สอบถามเราได้นะคะ มาทางเพจของ Facebook นะคะ ถ้าให้แนะนำก็คือซื้อตัวละ 861 บาทที่สร้างรายได้ 51 บาทต่อวันนะคะ ซื้อตัวนี้เลย พอซื้อตัวนี้ปุ๊บมันก็จะสร้างรายได้ให้เราเนี่ย 51 บาทต่อวัน ก็คิดว่าถ้า 6 วันเราก็จะได้ 300 ละ 300 เนี่ยเราก็สามารถซื้อตัวที่สร้างรายได้ 14 บาทต่อวันได้นะคะ เพราะว่าตัว 14 บาทต่อวันเนี่ย ตัวที่ 1 เนี่ย สายพันธุ์ที่ 1 มันราคาแค่ 283 บาท สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีทุนหรือว่า ทุนน้อยอยู่ก็แนะนำเป็นตัวละ 283 บาท สร้างรายได้ให้ 14 บาท ต่อวัน 14 บาทต่อวันเนี่ย 20 วันก็คืนทุนแล้วนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเพื่อซื้อตัวสร้างรายได้ 51 บาทต่อวัน คือที่เราซื้อเนี่ย คือซื้อไปปุ๊บเนี่ยมันสร้างรายได้ให้เราตลอดชีพเลยนะคะ คือตลอดจนกว่าแอปจะบินอะ คือมีความเชื่อถือได้นะคะแอปเนี้ยไม่ยากเลยนะคะ แค่ศึกษาว่าวัวตัวนี้สร้างรายได้เท่าไหร่ เราจะต้องลงทุนเท่าไหร่ แล้วเราจะได้กำไรคืนมาเท่าไหร่ เหมือนเราเข้าร่วมหุ้นนะคะ เป็นหุ้นส่วนของบริษัท